กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดต quest ประจำซีซั่นตัวใหม่เข้ามาแล้วผมมาพร้อมกับปืนใหม่ล่าสุดสาย LMG กับปืน holger26 เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ผมพี่ลิงก็จะมาแนะนำแนวทางในการปรับแต่งของตัวปืน และก็เทคนิคในการทำ quest เพื่อปลดล็อกตัวปืนกันว่าต้องทำอย่างไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลย สำหรับวิธีการปลดล็อกเจ้าปืน holger26 ผมก็จะปลดล็อกจาก quest ประจำซีซั่นตัวใหม่ผมก็คือชื่อ quest ปืน holger26 เลยนะ ก็ในส่วนของรายละเอียดการทำ quest เดี๋ยวพี่ลิงเนี่ยก็จะใส่ไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะ โดยสำหรับเจ้าปืน holger26 ก็เป็นปืนสาย LMG ผมมี stat damage 46 อัตราการลั่นกระสุน 71 แม่นยำ 53 ความคล่องตัว 56 ระยะยิง 60 และการควบคุมอยู่ที่ 59 สำหรับ base damage ของตัวปืนผมในระยะการยิงอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร ก็คือระยะใกล้เนี่ย damage ตัวปืนเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้อยู่ที่ 31 หน่วยผมทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขาหรือว่าลำตัวถ้าเกิดว่ายิงหัวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมเป็นทั้งหมด 37 ก็ถือว่าเป็นปืนที่แรงมากๆเลยนะ ถัดมากับการยิงในระยะ 20 เมตรผม damage ของตัวปืนเนี่ยจะ drop มาผมเป็นเฉลี่ยนัดละ 25 ก็ยังคงใช้ damage ในการฆ่าศัตรูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 นัดทุกส่วนของร่างกายอยู่ดี ก็ถือว่าแรงมากเลยถ้าเกิดเทียบกับสาย LMG ด้วยกันนั่นก็เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามาดูปืนยอดนิยมอย่างปืน Chopper ผมที่เป็น meta ในตอนนี้เนี่ยยิงในระยะ 20 เมตรด้วยกันเนี่ยในกรณีที่ไม่ใส่ของแต่งเนี่ย damage ของ Chopper เนี่ยแค่ 21 เท่านั้นผมต้องใช้ 5 นัด แต่สำหรับตัว Holger เนี่ยใช้แค่ 4 นัดเท่านั้นนะผมอันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะ ในส่วนวิถีกระสุนของตัวปืนแบบข้างต้น ถ้าเกิดว่าทำการยิงแบบกดค้างผมวิถีกระสุนเนี่ยจะเป็นแนวดีดเส้นตรงแล้วก็เฉียงออกขวาเล็กน้อยผมอันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับตัว Chopper เลยนั่นเองนะแต่ว่าการคุมเนี่ยจะค่อนข้างง่ายกว่า Chopper นะ หรือถ้าเกิดว่าจะให้อธิบายง่ายๆผมสำหรับเจ้าปืน holger26 เนี่ยมันก็คือปืนเวอร์ชันอัปเกรดของ Chopper ที่มีความสามารถในเรื่องการทำ damage สูงกว่าแม่นยำมากกว่าคล่องตัวมากกว่าระยะยิงมากกว่าการควบคุมที่มากกว่าจะต่างกันเพียงเล็กน้อยผมก็คืออัตราการลั่นกระสุนเท่านั้นเอง สำหรับแนวทางการบิวและปรับแต่งของตัวปืนผมหลักๆตัวปืนเนี่ยจะมีแบ่งเป็น 2 สายด้วยกันก็จะมีตามนี้เลย เริ่มกับสายแรกครับผมกับสายดั้งเดิม LMG หรือว่าสาย cam นั่นเอง ของที่ใส่ผมปากกระบอกปืนใส่เป็นตัว RTC ลดแรงดีดแนวนอนกับแรงดีดแนวตั้งลำกล้องปืนเป็น MVP ลดระยะเวลาในการเล็งยิง พันท้าย YKM ครับผมก็ลดระยะเวลาในการเล็งยิงเข้าไปอีกเพราะว่าตัวปืนมันขึ้น scope ช้ามาก เลเซอร์ก็ใส่เป็นตัว OWP เพิ่มความเร็วในการเล็งยิงแล้วก็เพิ่มความแม่นยำและก็ชิ้นสุดท้ายผมกับกิบก็เพิ่มความแม่นยำอีกเล็กน้อย อันนี้เนี่ยก็เป็น base ที่บอกเลยว่าตัวปืนเนี่ยมันมีความแม่นยำสูงอยู่แล้ว ผมก็เน้นในเรื่องของการขึ้น scope เป็นหลักนะ สำหรับจุดเด่นของสายแคมป์ครับผมเอาจริงต้องบอกเลยว่ามันคือเวอร์ชันอัปเกรดของตัว Chopper ปกติที่เป็น meta อยู่แล้วผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอนิเมชันความเร็วในการทำ damage หรือแม้กระทั่งระยะการยิงเนี่ยมันก็เหนือกว่า Chopper โดยทั่วไปมากๆเลยผมจากที่ได้ลองเล่นมาเนี่ยยิ่งเป็นในระยะใกล้หรือว่าระยะกึ่งๆระยะกลางเนี่ยคือ damage แรงกว่า Chopper ปกติสุดๆเลยนะในการยิง burst เนี่ยคือเห็นผลในเรื่องของความต่างในการฆ่าระดับหนึ่งเลยนะถึงแม้ว่า stat ของความเร็วในการลั่นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่เวลาเล็งยิงจริงเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่ด้วยข้อได้เปรียบหลักอย่างหนึ่งเลยผมก็คือวิถีกระสุนของตัวปืนเมื่อเทียบกับปืน LMG สายแคมป์ด้วยกันณ meta ในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า holger26 ครับผมเล่นมาบิวสายแคมป์เนี่ยแม่นที่สุดแล้วบอกเลยว่าเล่นปุ๊บเนี่ยจับหวังผลในการยิงระยะกลางระยะไกลได้แบบแน่นอนเลยนะ easy easy เลยนะถ้าเกิดว่ามีที่ตั้งแคมป์แบบชิวๆในส่วนข้อด้อยของสายนี้ก็ยังเหมือนกับสายแคมป์ปกติทั่วไปผมคือตัวละครของเราเนี่ยจะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าผมก็ต้องพยายามหาที่ cover แล้วก็กำบังเล็กน้อยกับการต่อสู้ในระยะประชิดยิ่งเป็น meta ในช่วงนี้เนี่ยเจอปืนสาย SMG วิ่งมาไถหน้าได้เข้าถึงตัวเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสในการที่เราจะตายเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยเหมือนกันนะก็ต้องระวังในเรื่องของการเล่นนิดนึง ถัดมากับสายที่ 2 ครับผมเป็นสาย ATK ผมที่เรียกได้ว่าก็เป็น SMG หรือว่า AR ภายในกระบอกเดียวเลยนั่นเองก็เป็น 2 in 1 เลยนะสำหรับสายนี้ สำหรับการปรับแต่งสายนี้ลำกล้องปืนใส่เป็นตัว MIP พันท้ายเป็นตัวไม่ติดพันท้ายเลเซอร์ก็เป็นตัว OWC magazine นะผมแนะนำว่ามี 2 ตัว แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกใช้งาน แนะนำว่าใช้เป็นตัว holger26 ที่เป็นตัว Double Magazine จะดีกว่าผมที่ลดระยะเวลาในการเล็งแล้วก็ลดเวลา reload 35% ด้วยกันนะผม ถามว่าทำไมไม่ใช้อีกอันนึงต้องบอกว่าอีกอันนึงเนี่ยมันดีเหมือนกันนะผม แต่ลูกกระสุนมันลดเยอะมากนะ มันลดไป 70 ลูกอะเวลายิงเนี่ยลูกหมดเร็วมากเลยผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงก็เลยแนะนำว่าตัวนี้ดีกว่าที่มันลดเพียงแค่ 65 อันนี้ก็เพียงพอต่อการเล่นเลยนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมอันนี้เนี่ยก็จะแยกเป็น 2 สายหลักๆเลยผมว่าจะเล่นเป็น main AR กึ่งๆ หรือว่าจะเล่นเป็น main SMG กึ่งๆ ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นกึ่งๆ AR ก็ใส่เป็นตัวกิบชิ้นนี้ผมลดแรงดีดแนวตั้งกับเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นเป็นสาย full เป็น main SMG ก็ใส่เป็นตัวกิบหลังครับผม ใช้เป็นตัวลดระยะเวลาในการเล็งยิงแล้วก็ delay เมื่อวิ่งยิงแทน อันนี้ก็เพื่อนๆว่าชอบสายไหนก็ปรับแต่งได้ตามความเหมาะสมนะสำหรับชิ้นสุดท้าย สำหรับจุดเด่นการเล่นของสายนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็คือปืน SMG ดีๆนี่เองครับผม แต่ว่าเป็น SMG ที่มี damage ครับผมของปืนสาย LMG มาใส่เข้าด้วยกัน โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานนะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราความแม่นยำเนี่ยพอๆกับปืนสาย AR ปกติเลย เพราะฉะนั้นปืนนี้ damage แน่นจริงหนักจริงแรงจริงครับผม และที่สำคัญมันเคลื่อนที่เร็วเหมือนกับ SMG ปกติ ก็เรียกได้ว่าโคตรน่ากลัว และยิ่งช่วงนี้ผมเป็น meta ของปืนสาย SMG ด้วยก็บอกเลยว่าสามารถที่จะเข้าไปกับแก๊ง SMG อย่าง QK หรือ QXR ได้เลยนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าถ้าเกิดว่าไปเจอกับ MG ที่เป็นแบบสายพิวเพียวๆเนี่ยเราก็อาจจะค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องของแอนิเมชันอีกเล็กน้อยผม แต่ถามว่าในระยะกลางล่ะ ถ้าเจอในระยะกลางนี่บอกเลยว่าเรานี่สามารถยิงแบบชิวๆได้เลยนะสำหรับปืน meta ในตอนนี้ที่แบบสู้กันแบบสูสีสูสีเลย และนอกจากนั้นผมด้วยตัวปืนที่มันมี base ของ AR ผสมกับ LMG เข้ามาทำให้การยิงในระยะไกลผม damage ของเราเนี่ยตกน้อยมาก และความแม่นยำของมันเนี่ยยังคงแม่นยำกับพอกับ AR เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนนี้ก็เรียกได้ว่ายิงทุกระยะได้เลยเป็น 3 in 1 ในกระบอกเดียวนั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าจะอธิบายง่ายๆอย่างหนึ่งครับผมมันก็คือปืน Chopper ในเวอร์ชั่นเดินบู๊แบบ full ตัวเต็มนะ เอาล่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้แนะนำวิธีการปรับแต่งตัวปืนไปแล้วผมแล้วก็มาดูวิธีการทำ quest เพื่อปลดล็อกตัวปืนกันบ้างดีกว่าเนาะ quest แรกกับฆ่าผู้เล่น 30 คนในโหมดใดก็ได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็ใช้ปืนที่เราถนัดฆ่าได้ตามปกติเลยนะ quest ที่ 2 กับฆ่าผู้เล่น 20 คนด้วยปืนตระกูลสาย AR ติดตั้งอุปกรณ์ 5 ชิ้น ในส่วนตัวปืน AR ที่เป็น meta ในช่วงนี้ผมก็จะเป็นเน้นที่ปืนลั่นเร็วๆ อย่างเช่นปืนทา25 หรืออีกกระบอกหนึ่งครับผมที่ใช้เยอะเหมือนกันก็คือตัว s w a l 2กระบอกนี้เนี่ยก็แนะนำว่าเอามาปั่น quest ได้ค่อนข้างเร็วผมเพราะว่าฆ่าศัตรูได้เร็ว หรืออีกกระบอกหนึ่งที่นิยมไม่แพ้กันเลยผมกับปืน LK 24ช่วงนี้ก็มีคนใช้งานกันเยอะขึ้นหลังจากที่ได้ buff เข้ามา 3 กระบอกนี้ก็ใช้งานในการปั่น quest ได้แบบ easy easy และอย่าลืมครับผมตัว quest บังคับว่าเราต้องใส่ของแต่งให้ครบทั้งหมด 5 ช่องก็ใส่ให้ครบด้วยก่อนที่จะเริ่มทำภารกิจ ถัดมากับ quest ที่ 3 ฆ่าผู้เล่น 15 คนด้วยการ Headshot โดยใช้ปืนสาย LMG โดยในตระกูล LMG ที่แนะนำที่สุดในการทำภารกิจที่ผมพี่ลิงก็แนะนำว่าเป็นตัว Chopper แล้วกันนะ เพราะว่ามันปืนที่ดูดีที่สุดแล้วณตอนนี้ณ meta ในช่วงนี้ผมของแต่งก็ใส่ได้คร่าวๆประมาณนี้เลย ในส่วนคำแนะนำด่านแนะนำในการเล่นปั๊ม quest ยิงหัว อันนี้พี่ลิงก็แนะนำว่าเลือกด่านขนาดเล็กอย่างเช่นด่าน Kill House เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีผมในการที่จะเคลียร์ quest ยิงหัวได้แบบง่ายๆเพราะระยะการยิงเนี่ยมันจะพอดีกับตามองเห็นของการใช้สาย LMG ยิงพอดีเป๊ะๆเลยนะ quest ที่ 4 กับฆ่าผู้เล่น 30 คนด้วยปืนสาย LMG ติดตั้ง magazine ใดๆกับอุปกรณ์เพิ่มขึ้นอีก 4 ชิ้น โดยคราวนี้ตัว quest บังคับว่าจะต้องติดอุปกรณ์ที่เป็น magazine ไป 1 ชิ้นนะผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็เพียงแค่เราเนี่ยติด magazine เข้าไปตามปกติสัก 1 ชิ้น แล้วก็ใส่ของให้ครบเป็นทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็ไปเล่นตามปกติได้เลยกับปืนสาย LMG และตามด้วย quest สุดท้ายผมกับฆ่าผู้เล่น 3 คนด้วยปืนตระกูลสาย AR ติดตั้งชามตุ้งติ้ง คราวนี้ตัว quest ที่ผมบังคับให้เราเนี่ยมาเล่นปืนตระกูลสาย AR กันบ้างผมวิธีการติดตั้งชามคือให้เราเนี่ยกดไปที่แต่งอาวุธ และกดที่การปรับแต่งเพิ่มเติมทางด้านขวาล่าง พอกดเข้ามาให้สังเกตดูซ้ายล่างผมมันจะมีช่องชามตุ้งติ้งอยู่ก็ให้เราเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ทำการใส่ชามอะไรก็ได้ผมไป 1 ชิ้น พอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยก็จะติดตั้งอยู่ที่ตัวปืนเรียบร้อยเพียงแค่นี้เนี่ยก็ไปทำ quest ฆ่าคนให้ครบกำหนดก็จะเป็นการจบภารกิจตัวนี้ แล้วก็เพียงแค่นี้ผมก็จะเป็นการปลดล็อกปืน holger26 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะสำหรับการทำ quest แจกปืนฟรีๆดีๆแบบนี้ แล้วก็เสริมเล็กน้อยกับอีกหนึ่ง quest ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กรอบรูปผมตัว quest ก็จะให้เราทำการฆ่าผู้เล่น 30 คนด้วยปืน holger26 ในขณะที่เราเนี่ยทำการติดตั้งสติกเกอร์ 3 ชิ้น สำหรับวิธีการทำผมก็กดมาที่ปืน holger26 กดที่แต่งอาวุธเหมือนเดิม แล้วก็กดที่การปรับแต่งเพิ่มเติม สังเกตทางด้านขวามือผมมันจะมีช่องสติกเกอร์ก็ให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่ช่องสติกเกอร์ตัว quest บังคับว่าให้เราทำการใส่สติกเกอร์ทั้งหมด 3 ชิ้นครับผมก็ทำการใส่ไปเลยผมช่อง 1 ช่องที่ 2 แล้วก็ช่องที่3เพียงแค่นี้แล้วก็เอาปืนนี้เนี่ยที่เราติดตั้งสติกเกอร์เนี่ยไปเล่นยิงตามปกติให้ครบจำนวนก็จะเป็นการจบ quest แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืนกระบอกใหม่ล่าสุดของผมกับปืนสาย LMG holger26 ที่เป็นปืนไฮบริดสาย balance นะผมเรียกได้ว่ามันไม่ใช่ balance แล้วแหละ damage ของมันเนี่ย OP มากเลยผมและยิ่งปรับเป็นสาย MG กับ AR ได้เนี่ยคือโอ้โห สุดๆ จริงๆครับผมแทบจะลืมปืนตระกูลสาย LMG แบบดั้งเดิมทิ้งไปเลยก็ได้นะ อย่างเช่นปืน Chopper เนี่ยเมื่ออยู่ต่อหน้าปืนใหม่นี่คือแบบความแตกต่างของการยิง stat ตัวปืนแล้วก็การใช้งานเนี่ยโหเห็นผลสุดๆเลย ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นปืน LMG ตัวใหม่ที่เป็น top อันดับหนึ่งใน patch ล่าสุดณตอนนี้ได้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่ได้ลองเล่นปืนเจ้า holger26 เลยเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็เหมือนเดิมอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็บอกพี่ลิงกันได้นะที่ใต้ description นั่นเองนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนคนที่เข้ามาในช่องของผมก็ไปแล้วปิ๊บ